ใครอยากจะขายรถนะครับ ถ่ายรูปนะครับทักแชทนะครับพูดคุยราคานะครับ ผมมีบริการรับซื้อถึงที่บริการถึงบ้านได้เงินสดชัวร์ 100% นะครับไม่มีโม้ไม่มีคุย เราคนจริง 100% ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีรถเข้าใหม่1คันนะครับได้รถมา1คันนะคันนี้ก็ได้มาจากบ่อวินนะครับ คือลูกค้าติดต่อมาทาง Facebook นะเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับที่อยากจะขายรถได้ราคาดีกว่า หรือใครอยากจะขายรถไม่โดนกดราคานะครับ ผมแนะนำ เสี่ยมอสซอยบ่อยากนั่นคือผมเองครับนะครับเดี๋ยวพามาดูรถนะครับผม รถสวย นะ ไอ้รถเพิ่งเข้านะ ก็รถก็สภาพดีนะสภาพดีนะ เนี่ยสภาพเนี้ยเราไปซื้อมานะครับ เราซื้อมาในราคาพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับคนขายก็พอใจคนซื้อก็พอใจเนี่ยสภาพเนี้ย นะครับสภาพเนี้ยเราก็ซื้อมานะครับเรารับซื้อทุกสภาพนะครับไม่ว่าจะจอดนานเก่าเครื่องพังนะครับ ก็เป็นนี่ผมซื้อเพราะตัวนี้ครับ นะ ยุค 90 นะครับแปรงสีฟันนะครับ ทำความสะอาดโซ่อย่างดีนะ
แสดงว่าต้องดูอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็มาดูรถครับก็ดูเอกสารดูเลขเครื่องเลขคอนะครับดูเลขเครื่องเลขคอ เอกสารตรงนะครับเอกสารมีเล่มนะครับชุดโอดครบ ว้าว ลองดูนะครับตอนนี้ก็ เราดูเลขโคม นะครับว่ามีเลขโคม
ใช่
ผมว่ามันอยู่ตรงนี้แหละ
เราต้องเช็คทั้งเลขเครื่องเลขโครง
ไม่รู้มาอยู่ตรงไหนแค่นี่
อ๋อนี่ 9517 9517โอเคตรงเป๊ะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
ก็ ช่างใหญ่ครับไปดูเลขเครื่องตรงฝาท่อนะจริงแล้วเลขเครื่องมันอยู่นี่เลยต้อง
<laughs> ความฮาบางทีเราก็ลืมจุดบ้าง
รถเป็นร้อยรุ่นเนาะ
ใช่ครับบางทีก็ลืม
<laughs> ช่างใหญ่
อันนี้ก็เคยซื้ออุปกรณ์ไททันกับพี่เขานะ
อ๋อ
อันเนี้ยเคยมาซื้อ
<laughs> ซื้อแล้วก็ไม่ใส่
รอบนึง แล้วก็เคยกินเหล้าด้วยกันตอนสงกรานต์นะ
<laughs> ใช่ครับ
ตอนสงกรานต์รอบนึงนะวนเวียนอยู่แถวๆนี้เลยครับผม นะก็จะจ่ายตังค์
ลูกค้าก็กันเอง
ง่ายๆไม่รู้
นี่
พวกกันเราไม่รู้กัน
ครับ ค่ารถ ผมให้ค่าเบียร์สัก2 ขวดนะลูกพี่
โอ้
<laughs> เบียร์
ของแท้ตัวนี้
ขอบคุณมากที่เรียกใช้บริการ
<laughs>
โอเบียร์เดี๋ยว ว่างๆแล้วเจอกันใหม่อันนี้ก็สรุปนะครับจ่ายตังค์ลูกพี่เรียบร้อยก็ยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามกันตอนต่อไป นะครับใครมีรถอยากขายนะครับ ใครมีรถอยากขายนะไม่ว่าจะเป็นสภาพไหนสภาพนี้ หรือสภาพสวยกว่านี้นะครับ ผมรับซื้อหมดนะครับผมรับซื้อทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับใครจะขายติดต่อมาได้เลยครับเสี่ยมอสซอยบ่อยาง ชื่อนี้การันตีการซื้อ 100% ไปแล้ว บ๊ายบาย
So, do you know anything about techno? No. Listen.